เรา จะออกศึกเอาสงครามไม่เป็น แล้วท่านเคยได้ยินไหม เปลก็แกว่ง ดาบก็แกว่ง แข็งหรือไม่
อ่ะแข็งสิจ๊ะ
ไม่สิ
หมายถึงอะไรเพื่อน
แข็งแรงจ้ะ
อย่าย้ำหญิง หญิงไทย ไม่ใช่ชั่ว ไหนลำบาก ไหนตรากตรำไหนทำครัว เป็นเพศแม่ ใช่เก่งแต่ยั่ว ผัว เมื่อไหร่
โอ้ยมีเสียงด้วย
แม่ทัพหญิง ขวัญพิรม
ว่าไงนะ
เธอเหมือนขนมหวานหวาน ถ้าเธอเป็นอาหาร ก็อยากจะทานอยากทาน
เราเป็นอาหาร จานใหญ่ แต่ก็ใส่ ยาพิษ เรื่องเจ้าชู้ คู่ชิด
ใจกล้าดี
ท่านอย่า มาคิดพลีพราม อย่าทำเป็นเสือ ผู้หญิง
ไม่ดูหลานอยู่บ้าน
ที่สู้กับสิ่ง สงคราม
เราไม่อยากรังแกผู้หญิงอย่างเจ้าถอยทัพกลับไปซะขวัญพี่ลง
ถ้าท่านแน่จริงก็เข้ามา
อย่าประมาทนะ
อ๋อ อยู่ข้างล่างไหม อยู่ข้างบน เป็นผู้หญิงต้องอยู่ข้างล่างสิ
จะอยู่ข้างบน
บอกให้อยู่ข้างล่าง
แรงมากเหรอ รู้มากเหรอ
ไปไหนขวัญพี่ลงอยู่ที่นี่ ไปจ้า